วันนี้ติดฝน ติดฝน ฝนตก
อายุ 20 ปีแล้ว
ฝนตกจ้า ฝนตก เอาไปยังไงฝนตก ออกไปได้อยู่บ่ แรงมากเลยเด้น่ะ โอ้โห
แล้วเขาก็เพิ่งมารู้จักนี่แหละ เพราะว่ามันไปหา
ฝนมันตก
มันไปหาตาต้าอยู่บ้านแล้วถาม
โอ้ อากาศเปิดเข้ามาเอาร้อน
ไปดูว่า เออ มันเป็นสาวอุทัยนี่หว่า ซื้อมาวันเสาร์ที่แล้ว เขาไม่ได้
ร้องเพลงนำไหม
เขาบอกเขาไปซื้อมาส้มตำ
อ่ะ เต้น เต้น
มันจะเพลงไง ฝนตกแดดออก นกจอกเฝ้ารัง ไม้ไก่เรียกโถเรียกไปดูหนัง
เออ
ไปซื้อมา เขาก็บอกว่าเขาไปซื้อส้มตำมา ไส้กรอกขนมไทย ตอนที่เขาไปส่งลูกเสร็จปั๊บ เขาไปซื้อส้มตำกับไก่ย่างมา
เพื่อนเพื่อนแม่น้อย ไม่ได้ไปไหน ไม่มีรถก็โทรเอาเขาพาขับรถมา ให้เขาพามาซื้อกาแฟค่ะ ออเดอร์มาเมื่อวาน
เขาบล็อกไม่เป็น เขาบล็อกไม่เป็น เขาไปถามอิ๋มนี่แหละ บล็อกยังไง เขาบล็อกแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้ว เขาบล็อกเป็นแล้ว เขาถามอิ๋มแล้ว เขาบล็อกแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ อยากให้ทำอะไรบอกเลย อยากให้ทำอะไรบอกเลย อยากให้ทำอะไรบอกนะ ไม่รู้ ไม่รู้ เขาไม่ได้บอกอิ๋ม แต่เขาพูดแค่ว่าอิ๋มมาบล็อกให้พี่หน่อย บล็อกตรงนี้หน่อย เท่านั้นแหละ อยากให้ทำอะไรบอกเลย
ฝนตกค่ะ ฝนตก ซื้อของเสร็จกลับไม่ได้ ฝนตก ฝนตก ฝนตกแรงมาก ตอนนี้อยู่ห้างบิ๊กซีจ้า ฝนมันตก ฝนก็ตก
บ้านหนองแวง ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่อยู่ มันเช่า อยู่ละ 5 ปี
เอ้ย เอ้ย
เขาบอกคุณลูกค้าเลย เขาบอกคุณลูกค้าเลย
กินรถ จักบาทละหั่น
40 บาท คนละครึ่งอะนะ เอานี่ นี่ กินลูกชิ้น
บ่กินรถ กินเท่ากัน
บ่ นี่นะ นี่นะ
เอากิน แม็กก็ถอดสิ
เอาเดี๋ยว เอาจะกิน
แล้วเธอจะกินอย่างนั้นเหรอ เอากิน
ลูกชิ้น 5 บาทนะ
อ่ะ อ้ำ ทำไมไม่มีผักลูกชิ้น ลูกชิ้นโลตัส ไอ้บิ๊กซีทำไมไม่มี
ไม่ มันไม่มีคน
มาซื้อของกลับไม่ได้ ชิ้นละ 20 บาท ชิ้นละ 20 บาท ขนม นั้นแพ็คละ 45 บาท ขนมอยู่ที่บิ๊กซีค่ะ บิ๊กซี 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 ตอนนี้ฝนตกมันกลับไม่ได้ ฝนตกแรงกลับไม่ได้ นี่ไงเขาอยู่นี่ หนูนิ่ม หนูนิ่ม
ไปเดินข้างบนไหม กินลูกชิ้นบ่
โอ้ ไม้ละ 5 บาทบ่ ทางนี้ทำไมมีไม้ละ 10 บาท <laughs> ไม้ละ 5 บาท อันนี้คืออะไรนี่
หมูครับ
อ๋อ หมูเหรอ กลัว นี่แม่น้อยมาซื้อกาแฟไปให้ลูกค้า แต่มันมาติดฝนซะนี่ ฝนตกมันไปไม่ได้ โอ้ ตุ้มหู ตุ้มหูมุกมุก โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ